สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูด้วยนะครับ อืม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  หาฟิลเตอร์ที่ทำให้มันสว่างสว่าง Oh shit what the fuck เชี่ย เฮ้ยผมลืมเปิดแอร์นี่หว่า สวัสดีครับ วันนี้ก็ ว่าจะมาพูดเรื่อง Twitter โดนแฮ็กนั่นแหละทุกคน <coughs> ก็ คือ ผมก็โดนแฮ็กมาเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ <coughs> คือ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนแฮ็กได้จากอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า อืม อีเมลผมมันเก่าแล้วหรือว่ายังไงนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าโดนแฮ็กมา เพราะว่า คือ คือ Twitter ผมอะผมไม่ค่อยไม่ค่อยเอาไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แบบเอาไปกดลิงก์มั่วหรืออะไรมั่วอย่างเงี้ยครับ อ่า Twitter ผมส่วนมากผมจะเอาไปแบบแค่ดูแฮชแท็กอย่างเดียว แล้วก็ <coughs> เอาไว้โพสต์งานแค่นั้นครับ แล้วก็ไว้รีแบบรีอะไรอย่างเงี้ย คือผมก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนแฮ็กจากอะไรนะครับ <coughs> ซึ่งตอนแรกที่ผมโดนแฮ็กเนี่ย ผมก็คิดว่าผมลืมรหัสผ่านนะ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ มันเด้งออกนะครับ ตอนนั้นคือวันที่ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า นี่แหละจำไม่ได้ มันเด้งออก คือมันเด้งออกจาก Twitter เลย <coughs> มันเด้งออกจาก Twitter เลยนะครับ แล้วก็ผมอ่ะมีโน้ตนะครับ ที่เขียน เขียนรหัสผ่าน ไว้ ว่า Twitter รหัสผ่านอะไรนะครับ ผมก็เป็นคนที่ขี้ลืมเหมือนกัน ผมก็เลยเขียนไว้ แต่ว่า <coughs> ด้วยความที่ว่าผมอะใส่รหัสผ่านไปยังไงก็ไม่ถูก ผมก็เลยงงว่า เฮ้ย เราเปลี่ยนรหัสผ่านเหรอวะ ทางนั้นที่ผมก็เป็นคน ผมจำได้ว่าผม Twitter ผมไม่ค่อยยุ่งอะไรอยู่แล้ว ผมก็เลยบอกว่า ผมก็ไม่น่าเปลี่ยนนะ ผมใช้มาตั้ง ตั้งนานแล้วมันก็ มันก็ยังไม่น่าเปลี่ยน สวัสดีพี่เชด้วยนะครับ คือผมก็คิดว่าเอ้ย น่าจะเป็นเพราะเราเปลี่ยนรหัสผ่านหรือเปล่าแต่ผมอาจจะเป็นคนที่ตั้งรหัสผ่านแต่ละอย่างในชีวิตประจำวันของผมหรือว่าจะอะไรก็ช่างผมจะมี pattern การตั้งรหัสของผมอยู่มันจะไม่เกินแปดแบบนะครับ ก็คือจะสุ่มคือถ้าผมสุ่มหมดแปดแบบเนี่ยก็แปลว่าผมอะตั้งคือไม่ไม่ไม่น่าใช่แล้วผมก็เลยสุ่มแปดแบบนี้เข้าไปทั้งวันก็สุ่มไม่ได้ก็คือแบบก็คือแบบใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้นะครับจนช่วง เย็นๆนะครับ ก็เหมือนกับว่า มี ข่าวนะครับของแฟนคลับนี่แหละก็เพิ่งมาบอกผมผมก็เพิ่งเห็นแบบคนรอบตัวผมก็บอกว่าเฮ้ย Twitter โดนแฮ็กหรอหรือว่าโพสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ว่ามี แม่แม่แฟนคลับเป็นพวก แม่แม่ที่ดูแล บ้านหลักของผมนะครับเขาทักมาว่าผมโพสต์เอ่อ PayPal หรอผมก็บอกว่าผมไม่ได้โพสต์นะพี่ทำไมหรอ ก็บอกอ่ะมันก็น่าจะโดนแฮ็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็ไม่ไม่ มันก็น่าจะคิดตอนนั้นก็คือคิดว่าโดนแฮ็กแล้วเพราะว่ามันไม่น่าใช่แล้วมันมีแค่ผมกับอีกคนหนึ่งที่จะรู้รหัส Twitter นะครับ แต่ว่าคนนั้นเขาก็งงเหมือนกันว่า พี่เข้าไม่ได้แต่มันโพสต์มาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าจะโดนแฮ็ก แน่นอนแล้วพอคิดว่าโดนแฮ็ก <coughs> เมื่อวานนะครับก็เหมือนกับว่าเขา <coughs> เขาเอ่อเป็นคนที่แฮ็ก Twitter หรือว่าใครก็ไม่รู้แหละไอ้ที่ทุกคนอ่ากล่าวกันมานะครับก็คือคนที่เขา reply story ผมมาแล้วเขาผมก็คุยกับเขาไปช่วงหนึ่งพักหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะบอกว่า <coughs> เขาอ่ะบอกว่า เขาอ่ะไปซื้อ อ่าทวิตนี้มาจาก Discord ของประเทศญี่ปุ่น <coughs> นะครับเหมือนกับว่าแฮกเกอร์เขาขายให้ซึ่งซื้อมาในราคาประมาณ หกพัน ดอลลาร์ซึ่งมันจะตกอยู่ประมาณถ้าเฉลี่ยแบบ <coughs> คิดแบบไม่แม่นยำเอาแบบคร่าวๆก็คือประมาณแสนแปด แต่เขาก็เหมือนกับว่าเขาเขาจะคืนทวิตให้ให้ให้ผมแต่ว่า แต่ว่า ให้ให้ผมอ่ะ อ่าจ่ายเงินให้เขาหน่อยได้ไหมเพราะว่า <coughs> เพราะว่ามันก็เป็นเงินเขาก็บอกมาว่าเป็นเงินแบบเขาทำงานสามเดือนเลยนะเขาถึงแบบได้เงินเท่านี้ผมก็เลยถามไปว่าแล้วคุณซื้อมาทำไม ทั้งๆที่คุณไม่ได้บอกผมเลยว่าคุณจะซื้อหรือว่าคุณจะช่วยผมเขาบอกว่าเหมือนเขาช่วยเขาจะช่วยเราเขาเป็นแฟนคลับเราแต่ผมก็เลยงงว่า ผมก็เลยแบบเหมือนกับคุยประมาณกับเขาว่าเอ้ยถ้าคุณเป็นแฟนคลับผมจริงคุณก็ต้องบอกผมดีว่าคุณไปเจอที่ไหนคุณไปทำอะไรไม่ใช่แบบพามๆไปแล้วไปซื้อมันไม่ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่มันไม่ใช่แล้วผมก็เลยบอกว่า <coughs> ผมก็เลยมานั่งคิดแล้วผมก็แบบเหมือนกับถามเขาว่าเอ้ยข้อมูลไหนผมขอดูข้อมูลการโอนเงินหน่อยเขาก็ส่งสลิปนู่นนี่นั่นมาซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะครับมันเป็นสลิปที่มันดูแล้วมันไม่ใช่จริงๆอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นของจริงที่ถ่ายมาแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่สลิปของผมแน่นอน อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยโอเค แล้วผมก็นั่งตัดสินใจว่าไม่เป็นไร ผมก็บอกคือเขาเขาแบบเหมือนกับว่าอยากให้เราจริงๆนะเขาก็แบบเหมือนขอขอแบบคุณ แบบเขาให้ password อะไรมาก่อนเลยนะผมก็ผมก็ไม่กล้าผมก็ไม่อยาก login เข้าไปเพราะว่าถ้า login เข้าไปอ่ะผมเป็นคนที่ เก่ง ไอ ที ในระดับหนึ่งเพราะแม่ผมก็เป็นครูคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้ระบบการ run ของตัวอ่าแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแบบคร่าวๆแล้วถ้าผมว่าผมอ่ะเขาให้ ไอ ดี มาแล้วผมไป login ไอ ดี เขาเขาจะรู้ ไอ พี ผมว่าผมเอาเครื่องไหน login นะครับเขาสามารถเจาะเข้าโทรศัพท์ผมได้ง่ายๆเลย ผ่านทาง ไอ พี ที่ผมเอาตัวเครื่องโทรศัพท์นั้นไป login ผมก็เลยไม่ login แล้วผมก็บอกว่าเอ้ยคุณเก็บไว้เถอะแบบ you can keep it อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะสมัครใหม่ก็ได้ คือผมก็รู้สึกว่า คือถามว่ามันเสียดายไหมมันก็เสียดายนะมันก็มีรูปภาพมีอะไรหลายอย่างเรื่องราวของผมนะครับที่เล่นมาตั้งนานตั้งแต่เริ่มต้นหัดเล่น Twitter เป็นนะครับจนถึงตอนนี้นะครับก็รู้สึกเสียดายแต่ผมรู้สึกว่า ในยุคนี้ผมรู้สึกว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการดำรงชีวิตผมรู้สึกว่า เรื่องราวความทรงจำอ่ะ มันไม่ได้หายไปไหนหรอกทุกอย่างที่อยู่ใน Twitter ผมผมก็จำได้หมดแหละ แค่ ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่กับเอเวอเรสต์ที่ผมรู้สึกว่า เอาเงินที่เราจะเสียกับกับสิ่งที่เราจะได้อะมันมันไม่มีเหตุผลที่ว่า ทำไมเราต้องจ่ายเงินไปเพื่อซื้อ account เขาโดยที่แบบเราไม่สามารถตามตัวเขาได้อีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีหลักฐานหรือเหตุผลที่ชัดเจนที่เราจะพอ เอาไปแบบเอาไปแบบยืนยันได้ว่าเฮ้ยคุณจะให้เขาจริงๆไอเราเขาจะให้เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออ สมัครใหม่ก็ได้แต่ว่าพอ ผมจะสมัครใหม่ทุกคนมันก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ Twitter มันเพิ่งปรับใหม่ทุกคน พอ Twitter เพิ่งปรับใหม่ก็คือถ้าสมมุติว่าเราสมัคร Twitter เอ่อ Twitter เนี่ย มันจะส่งแฮชแท็กได้อย่างเดียวนะครับ Account ใหม่ของ Twitter จะไม่สามารถ จะไม่สามารถติดตามบุคคลได้ นะครับไม่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหมือนกับว่า Twitter เขาจะถ้าใครสมัครตอนนี้คือเขาจะระงับ ไอ ดี นั้นไว้ก่อนเลยคือคุณสามารถเอาไปส่องแฮชแท็กได้แต่คุณจะทำอะไรไม่ได้เลยต้องไปขอปลดแบน Twitter ด้วยแล้วซึ่งผมส่งปลดแบน Twitter ไปแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ตอนไหนอ่ะมันคือมันนานมากเขาก็เขียนมาในเมลผมอยู่ว่าแบบมันได้นานมาก เดี๋ยวผมจะลองเข้าเข้าเมลไปดูนะ เดี๋ยวลองเข้าไปอ่าน ใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้ยเขาผิด เขาส่งมาว่าส่งมาว่า เขาส่งมาว่า อันไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ Twitter นี่มัน Twitter อันไหนวะ <coughs> อ่า you are waiting to let know เขาบอกว่าประมาณห้าวันเป็นอย่างต่ำนะครับ ถึงจะได้ นะครับ <coughs> ก็นั่นแหละ ผมก็ ก็ตอนนี้ก็ยัง ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่รอไปนะครับ ซึ่งผม รู้สึกว่า เอเวอเรสต์ เขาเรียกว่าอะไรอะ คะแนน ความเป็นไปได้ที่จะได้ account เก่ากลับมานะครับ น่าจะ น้อยมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือเหลือเหลือ เหลือ ซึ่งตอนนี้เหลือวิธีเดียวแล้วก็คือคุยกับ partner ที่เป็น ที่เป็นพวก Twitter Thailand นะครับ ซึ่งอย่างอื่นอย่างอื่นนี้ก็ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะผมก็ทำทุกวิธีทางแล้วนะครับ ก็รู้สึก เศร้าใจนะครับ นั่นแหละทุกคน ก็เป็นสิ่งที่ลำบาก อย่างหนึ่ง <laughs> ก็เสีย Twitter ไปนะครับ น่าจะต้องสมัครใหม่ แต่สมัครใหม่ก็ต้องรอให้มันแบบเขาปลดแบน ปลดแบนไอ้นี่ผมอีก <coughs> ปลดแบนให้ผมทำทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งติดตามคนอื่นไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ลำบากนิดนึง แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมอะ จะสมัครไอ้เปิดรายได้ของ YouTube <laughs> มันก็ทำไม่ได้สักทีผมสมัครมาสองเดือนแล้ว ทำมาสองเดือนแล้วมันก็ยังมันยังสมัครแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรการสร้างรายได้ไม่ได้สักทีเขาโอ้โหก็แบบ อีกทีหนึ่งก็ยี่สิบเก้าธันวาเลยโอ้โห คือแบบผมก็ถามน้องที่เป็นแบบเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเขาก็แบบบอกเขาก็งงเหมือนกันว่าผมทำอะไรผิดกฎทั้งทั้งที่มันก็ไม่มีอะไรผิดกฎนะ เอ้ย ก็เครียดนะครับช่วงนี้ก็เครียดหลายอย่าง มีอะไรให้เครียดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ รู้สึกเศร้าใจจังเลย <coughs> ก็นั่นแหละครับ จะมาอธิบายคร่าวๆ แล้วก็จะมาชี้แจง ให้ฟังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อืม ไม่มีอะไรจะพูดแฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะลงไลฟ์แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ตัดต่องานของมหาลัยต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็น midterm ของมหาลัย แล้วก็งานเยอะมากของมหาลัยในตอนนี้นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ชีวิตแบบดูวุ่นวายแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาเลย เราไปล้างเก็บห้อง โอ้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  I'm so fucking tired, man. Nobody fucking type. โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ นั่งฟังผมบ่นนะครับ แล้วก็ เอ่อขอบคุณทุกคนที่ support ทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ยังไงไม่เกินวันสองวันเนี่ย น่าจะเดี๋ยวมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งครับ ว่า Twitter นั้น น่าจะต้อง report หรือเปล่าหรือว่าไงนะครับ แต่ก็ มีโอกาสที่จะไม่ได้ไม่ได้ Twitter นั้นกลับมาแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำใจแล้วก็เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้ รู้สึกเหนื่อยๆกับน้อยใจตัวเองหน่อยนะครับ แบบเหมือน bad เขาเรียกว่าอะไรอะ bad timing นะครับ เป็น เป็นช่วงเวลาที่แย่นะครับ ในชีวิตก็ จริงๆ ปีนี้มันก็มีเรื่องแย่ ที่เกิดขึ้นกับผมมากนะครับ แต่แค่อ่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสในชีวิตเหมือนกัน นะครับ แต่แค่ยังไม่ได้บอกทุกคนนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องไปนั่งทำ อ่าตัดต่อต่อแหละ เพราะว่า มันเป็นงานกลุ่มนะครับ ต้องต้องทำให้เสร็จ แล้วก็ ใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่าส่งพรุ่งนี้นะครับ ก็ อืม นั่นแหละครับ เอาไปเจอกัน บ๊ายบายทุกคน